ครับคลิปนี้มาดูเดี๋ยวจะเปลี่ยนสายรีวิวเขาเรียกว่าเป็นเป็น test สายแล้วกันว่าอันนี้ใส่เป็นสายเดอร์บอล กับพอเปลี่ยนเป็นสายพอเป็นแล้วเสียงต่างกันยังไงบ้าง นะครับอ่ะลองดูกันเออนี่บอกก็ตามสูตรก็คือเสียงมันจะใส หมายถึงว่าเสียงมันจะคมอ่ะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ใสแบบเหมือนพวกดัตริโอนาดิโอใสแล้วมันจะมีกลางเยอะแต่เนี่ยมันจะนุ่มๆนวลๆ ผมรู้สึกว่าเวลาพูดถ้าถ้าถ้าเกิดคนคนชอบไอเออคนชอบแบบสไตล์แบบหวานๆอย่างเช่นอ่าพวกแคปตัน อ่า ที่ดันแล้วมันมีความแบบดื้อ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 แบบ มันเหมือนว่า feeling feeling กันถ้าเกิดใครใช้นี่บอลจนชินอาจจะรู้ว่าเวลาเราดัน มันจะดึงดึงดึงแบบ มันจะมันจะ มันจะไม่ได้มันจะไม่ไม่ค่อยแข็งอ่ะมันเหมือนกับมันจะลื่นนิ่มๆ ใช่ไหมมันมันทำให้เหมือนว่าเราเราค่อยๆค่อยๆดันค่อยๆเหย่ามันจะมันมันเหมือนมันจะมันจะมีรายละเอียดตรงพวกนั้นอะ แล้วดีดก็ยังมีความมันยังนวลนวลอยู่เยอะ แต่ข้อเสียแน่นอนข้อเสียหรือว่าคืนไม่ใช่ข้อเสียเรามันคือตรงข้ามกับเขาก็คือก็คือเวลาเราเล่นพวกแบบ อะไรพวกเนี้ยมันมันจะไม่คมเท่าพวกแดดเพราะว่าแดดเนี่ยมันมันแรงตึงสายมันเยอะกว่า อ่าเวลาเวลาเวลาดันแรงต้านมันเยอะกว่า อ่าฉะนั้นพอเวลาดันแล้วแบบ ขึ้นมาปื๊ดปื๊ดเลยเลยพวกเนี้ยหรือว่าดันให้มันแบบให้มันรุนแรงขึ้นมา อะไรเงี้ยมันดัดมันจะได้มันจะได้มันได้แรงกว่ามันได้แรงกว่า มันได้แรงกว่าแรงกระแทกเลยจะได้มากกว่า อาจจะฟังเสียงอธิบายสักแป๊บหนึ่ง อ่ะเรามาดู สาย Papabenz อันนี้เปลี่ยนสายแล้วครับ <coughs> ก็ยังไม่ได้ set up นะเดี๋ยวเปลี่ยนสายเปลี่ยนสายอย่างเดียว ก็เอา output นะฮะเท่าเท่ากับแบรนด์ดังแน่นอนครับสายกีตาร์นะฮะ output เท่ากันไม่เอาไม่มีเบากว่านะครับ Dutrio Ernie Ball เนี่ยคืออันเดียวกันสังเกตจุดเด่นพอเวลาเปลี่ยน feeling เนี่ยสาย Papabenz มันจะเป็น feel แบบ แรงตึงมันจะเยอะกว่าหน่อยนะฮะแรงตึงหน่อยแล้วก็จะมีความแห้งเก็บ เก็บ <coughs> หางเสียงหน่อยนะคือเสียงมันจะมีความสักๆกุดๆอ่ามันจะเล่นเล่นเล่น riff พวกนี้ดีเพราะผมผมจะเป็นเล่นสไตล์นี้อยู่แล้วอ่ะแต่มันเราเรามาดันสายดูที่ตอนแรกที่ดันกับ Ernie Ball นะ เห็นนะพอเวลาเราดันเนี่ย เห็นนะมันไม่มันไม่นิ่มเท่า มันไม่นวลเท่าแต่ว่ามันมันจะมันมันจะเป็นเสี้ยนกว่า เห็นนะเวลาเราเด็ดสายแรงๆมันก็จะปะโป๊ะโป๊ะให้เรา ถ้าเกิดเอาไปเล่นมันหวานก็อาจจะ อ่าขัดใจนิดหน่อยนะฮะ ถ้าเราเล่นแบบว่าดุๆก็จะโอเค อืม อ่ะเดี๋ยวผมจะมา set up อีกทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึง อันนี้เปลี่ยนสายแล้วครับ <coughs> ก็ยังไม่ได้ set up นะเดี๋ยวเปลี่ยนสายเปลี่ยนสายอย่างเดียว ก็เอาเอาพุทนะฮะเท่าเท่ากับแบรนด์ดังแน่นอนครับสายกีตาร์นะฮะเอาพุทเท่ากันไม่เอาไม่มีเบากว่านะครับ Dutrio Ernie Ball เนี่ยคืออันเดียวกันสังเกตจุดเด่นพอเวลาเปลี่ยน feeling เนี่ยสาย Papabenz มันจะเป็น feel แบบ แรงตึงมันจะเยอะกว่าหน่อยนะฮะแรงตึงหน่อยแล้วก็จะมีความแห้งเก็บ เก็บหางเสียงหน่อย นะคือเสียงมันจะมีความสักๆกุดๆ อ่ามันจะเล่นเล่นเล่น riff พวกนี้ดีเพราะผมผมจะเป็นเล่นสไตล์นี้อยู่แล้วอ่ะแต่มันเราเรามาดันสายดูที่ตอนแรกที่ดันกับ Ernie Ball นะ เห็นนะพอเวลาเราดันเนี่ย เห็นนะมันไม่มันไม่นิ่มเท่า มันไม่นวลเท่าแต่ว่ามันมันจะมันมันจะเป็นเสี้ยนกว่า เห็นนะเวลาเราเด็ดสายแรงๆมันก็จะปะโป๊ะโป๊ะให้เรา ถ้าเกิดเอาไปเล่นมันหวานก็อาจจะ ขัดใจนิดหน่อยนะฮะ ถ้าเราเล่นแบบว่าดุๆก็จะโอเค อืม อ่ะเดี๋ยวผมจะมา set up อีกทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึง อ่ะทีนี้เรา set up แล้วนะครับ set up ก็คือ ขันสปริงนะแต่งแต่งสปริงก็คือขันเข้มตึง เนี่ยตามที่เราต้องการแล้วก็ saddle ลงแต่ละเส้นก็คือตามสูตรนั่นแหละนะ แล้วก็ เอาเสาของ ไอเสาของไอซิงทีออกอ่ามันก็จะชัดขึ้นเสาก็จะเป็นงี้ อ่าแล้วก็ปิกอัพสูงต่ำด้วย อ่านะอ่าดันดันสายดันดันไอตัวไอไอตัวโน้ตตรงนี้นะ เอาเป็นไงมั่งสำหรับสาย Ernie Ball กับสาย Papabenz แล้วก็หลังจากเซ็ตนะครับ คิดว่าคิดว่าดีไหมชอบไหมคอมเมนต์ได้นะครับผม ไปแล้วครับ